ครับตอนนี้เฮาก็ กำลังขับรถนะครับ มาหาเซียนว่าวครับอยู่แถวบ้านบ่าวเจ๋งครับ ตอนนี้เฮาก็พ้อพิกัดแล้วครับเห็นว่าวอยู่2ตัวนะครับ ไปเดี๋ยวบ่าวเจ๋งสิพาไปเมืองนะครับเซียนว่าว เขาเฮ็ดจังใดกันนะครับตอนนี้ก็ประมาณโมงครึ่งนะครับก็กำลังสิเอาว่าวลงนะครับ ครับไป เดี๋ยวมาลุยครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็ได้มาถึงสถานที่ที่เฮา เสีย บ่มึงวาวครับตัวนี้ก็ ขออนุญาตนะครับตัวนี้ก็เป็นวาวของเสี่ยเบิ้มนะครับ โชคอุทัยครับผมอยู่พิกัดบรรทุกหน่อยนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุบลครับ นี่ครับเพิ่นผูกไว้นี่เด้ นี่ครับเพิ่นผูกไว้2อันนี่ครับ ฝุ่นตัววาว สอดแจ้งทั้งวาวครับสอดแจ้งทั้งธนู นี่ครับเดี๋ยวเราจะมามึง วาวเพิ่น สีสาวลง มึงวาวเพิ่นสิเป็นจังไดครับวิธีการเพิ่นเฮ็ดเข้าสนูจังไดนะครับให้ดังสอดแจ้งนะครับ แต่ตอนนี้บ่าวเจ๋งก็ถือ เสือกนะครับ <laughs> นี่ ถือเสือกมาให้ เสี่ยเบิ่มนำนะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นตาเรือใบนะครับย้ำนะครับ ไม้ที่เฮ็ดเข้าสนูนี่ ต้องเป็นตาเรือใบอย่างเดียวครับทนครับตาเรือใบ นี่ครับตาเรือใบก็เป็นเบอร์12นะครับนี่ครับ เบอร์12เบอร์12นะครับแต่ถ้าอยากดีเนี่ยก็ต้องเบอร์15ครับ เบอร์15นี่เหมาะสำหรับขั้น150 160 170 180ครับ ถ้า ขั้น190ขั้น2เมตรนี่ผมแนะนำให้ใส่เบอร์18นะครับ ครับ ถ้าเบอร์12นี่ครับเหมาะสำหรับขั้น130 140ครับ150ก็พอได้ครับ นี่นะครับสถานที่เรียนวาวของเพิ่นนะครับ ตัวนี้เพิ่นก็เฮ็ดเกี่ยวกับ เป็นท่าทรายนะครับตัวนี้ครับ ครับ นี่ครับก็เป็นแมคโครที่เอาขึ้นมาหนีน้ำมานะครับ <laughs> น้ำท่วมอุบลครับ นี่นะครับตอนนี้ก็บ่แม่นหยังนะครับสาวยังบ่แม่นนะครับสาวบ่แม่นสาวเหือนะครับบ่แม่นแข้งเหือเด้อนี่ครับ สาววาวลงครับนี่ สนุขาดไว้
ก็หามันดังอยู่ดิ
ดังอยู่เนาะครับเนาะ นี่ครับตัววาว โอ้คือปล่อยสูงครับ นี่นะครับเจ้าของวาวตัวจริงครับนี่ <laughs> สวัสดีครับเสี่ยเบิ่มครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ นี่ครับเจ้าของวาวนะครับ เพิ่นก็มักเรียนวาวนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็สาวไปได้ละประมาณ50เมตรครับเหลืออีกอยู่ประมาณ300เมตร ผุนตัววาว แต่ดังม่วนได้ใบนี่
ม่วนบ่
ม่วนอยู่ครับเมื่อคืนนี่ผมขับรถใส่เบ็ดกบอยู่นำนี่เมื่อคืนนี่กบอยู่3ตัว ดังม่วนอยู่ดัง มันมีลูกเติดธนูใบหวายป่ะครับนี่
แม่นบ๊ายบาย
นี่ครับ
แต่มันลงต่ำจังปานใด
ฮะ
ลงต่ำสุดจังปานใดดื้อจังปานใด ต้องให้มันลงต่ำอีก ค่อยไหลขึ้นมาอีก
คือจังใบปีกายเนาะ
แม่
เรียบร้อยป่ะครับใบเนี่ย
เรียบร้อย
นี่ครับ
หาย ก็แต่ขาดไปหายโดด
จุฬานี่บ่ได้เรียนบ่พ่อเบิ่ม
เรียนได้ดวงหน่อยๆนึง
ใช่
เม็ดหาทิพย์หน่อยๆอยู่ในโกดังบ่เอาขึ้น
นี่ครับตอนนี้ก็กำลัง ลงสู่พื้นครับนี่ ครับผู้หนึ่งก็เป็นผู้สาวนะครับผู้หนึ่งก็เป็นผู้ม่วนเสือกนี่ครับนี่แผนกม่วนครับ นี่ครับ เรียนตรงนี้ครับพ่อเบิ่มนี่เรียนนี่เลยบ่นี่
แม่นแล่น
ไอเอาจับเข้าให้ได้ได้เด้อ ได้อีดอกไอ้
จับมันเป็นไว้
นี่ครับ ปีนี้ก็ว่าจะไป เล่นอยู่บุรีรัมย์อยู่ครับปีนี้ <laughs> ไปเมืองแข่งว่าวดอกครับปี
เออ สนามใหญ่เขาเนาะ
อู้ใหญ่เด้ครับ
นี่แหละ
อยากไปเล่นซื่อๆดอกผม
มันอยู่ตำบลไหนวะ
มันอยู่อำเภอห้วยลาดครับ
ห้วยลาดเนาะ
เมียน
ไปเบิ่งว่าวใหญ่เขาน่าเขาเฮ็ดแนวใด
ผมก็ว่าสิไปอยู่นะแต่ว่าสิเทื่อแรกก็ว่าสิเอาไปแข่งนั่นล่ะก็คิดว่าเป็นได้เมื่อยนะครับพ่อเบิ่ม ก็ว่าสิ
โอ้ยแล่นเทื่อละ30-40คนไปตั้งเต็นท์ว่ามันแข่งเรือจ้วง
เมียนครับ ก็ว่าสิไปเอาว่าวไปเล่นจักตัวนี่ล่ะเอาไปแจมไปมั่วครับผม
ยกตำบลใส่เลย
โอ้แต่งานเขาใหญ่แฮงนี่ครับแบบว่ามีคอนเสิร์ตมีอิหยัง10มื้อเอ้ยหลายมื้อเด้
แม่
นี่ครับ
นักพากย์วันพากย์เรือ
<laughs> นี่นะครับ ตัวนี้ขั้นเท่าใดพ่อเบิ่ม ขั้นจักเมตรจักเส้นครับนี่
เงือกจัว แนวหนึ่งดวงนิดหน่อยนี่
แต่ธนูมันดังเสียงสาเนาะมันใบใหญ่บ่
ใบก็บ่ใหญ่ปานใด
แต่ใบสั้นมันบ่ครับ
ยาว50กว่า
ครับเดี๋ยวก็หูครับเดี๋ยวลงมานี่เนาะครับท่านผู้ชม นี่ครับ
ดังเลย
เอาให้จับเข้าให้ได้ได้เด้อตัวนี้จะเอาลงช่อง YouTube เด้เขาไปมึงเด้อนี่ ช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลเขาไปเลย จับบ่ได้จักเทื่อบ่
บ่เคยเรียนว่าว
ปีนี้ว่าสิให้เขาเจ้ามาเรียนมามีตติ้งอยู่พุ่นถ้าไปจัดก็น่าจะไปจัดอยู่พุ่นนะครับ ไปทั้ง
ย่างลงไปพุ่นที่ละ
พุ่นครับ
ขวัญย่างลงไปเรื่อยๆ
มันขาดก็ผมนึกว่ามันดังตอนมันดวงนี่แล้วมันดัง
เข้ามันขาดย่างไปย่างไปเรื่อยบาดแลนมา
บ่ขาด
จะสาวใส่ขาเดี๋ยวของ
นี่นะครับ
สาวย่างไปเรื่อย เอาไปย่างมันก็แลนมาแล้วเอาตกเสียงมันก็จับเอาเลย
ตอนมันจะลงกันได้ ค่อยสาวขึ้นมาทางหน้านี่ได้อย่าสาวกลับหลัง นี่นะครับตอนนี้ก็กำลังสิลงสู่พื้นนะครับ เดี๋ยวมามึงนะครับอ้ายเพิ่นสิ จับเข้าได้บ่ครับแต่อ้ายเพิ่นว่า สบายอ้ายเพิ่นว่า <laughs> นี่นะครับตัวเบา ตอนนี้ก็กำลังลงสู่พื้นแล้วครับมา เดี๋ยวเรามาชมกันครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ10 เมตรนะครับต่ำๆนะครับตอนนี้ นี่ครับ นี่ โอ้เที่ยวนี้ได้ไหม นี่ครับ
โอ้ยมัน ขาด
โอ้ยเข้าขาด
มันบ่สอดแจ้งจักเทื่อ
นี่ครับท่านผู้ชมตัวนี้เป็นว่ากระสอบปูนนะครับ พ่อเบิ่มตัวนี้สอดแจงมาหลายคืนหรอบ่ครับพ่อเบิ่ม สอดแจงมาหลายคืนหรอบ่ถึง30คืนหรอบ่ตัวนี้
ตัวนี้
บ่แม่นว่าวตัวนี้
ทอดแจ้งตลอดนี่
สอดแจ้งตลอดหรอครับ นี่ครับ
เราปีไก่
นี่ก็สนูใบไหวนะครับดิ ครับสูตรก็เป็นสูตรแบบโบราณ สูตรแบบผู้เฒ่าเคยเฮ็ดกันนะครับ
แม่นี่นะ
ตัวนี้ก็คือ
เอาไปสู่
เทคนิคการเฮ็ดสนูใบไหวนะครับก็เฮ็ดแบบง่ายๆนะครับบ่ได้เฮ็ดแบบหัวกระสุนนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ปูน พูนะครับแบบปูนเคี่ยวหมากแล้วพ่อเบิ่มเนาะ ครับนี่ครับ ก็เป็นแบบ ที่เขาเฮ็ดกันนะครับตามหมู่บ้าน นี่ครับ เจ้าของบ่าวนะครับเสี่ยเบิ่มนะครับ โชคอุทัยนะครับ ถ้าผู้ใดสนอกสนใจเกี่ยวกับทรายนะครับ ก็ติดต่อเขามาได้เลยนะครับพ่อเบิ่มโชคอุทัยครับผม เจ้าของท่าทรายนะครับ เมื่อกี้เพิ่นก็ไปแข่งเหือนะครับอยู่ <laughs> หนองคายพ่อเบิ่ม ใส่กันน้ำว่าศักดิ์สิทธิ์ โอ้เกือบชนะเขาเด้
เสียดบ่ดัง
เกือบนิดเดียวนะครับเนาะ นี่ครับ นี่พี่เพิ่นกะกำหวนนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ครับ เป็นสักหนึ่งกำลังใจให้ผมนะครับบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ แล้วก็ นี่ครับบ่าวพ่อเบิ่มนะครับโชคอุทัยนะครับ เพื่อที่บ่พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นวันที่19นะครับ ตุลา2565ครับ ก็ขออำลาว่าว ด้วยว่าวตัวนี้นะครับว่าวสองห้องครับ หรือว่าธนูบ้านเฮานี่แหละครับ แบบโบราณครับกระสอบปูนสนูใบหวายครับ สวัสดีครับ